เลดี้ไอรีเนียแชตรา ก็แค่พลาดไปแค่ครั้งเดียว ก็ยังอุตส่าห์จำเรื่องนั้นได้อีก ดูท่าทาง ท่านจะชอบเก็บจุดอ่อนของคนอื่นไปคิดนานเลยนะ
<laughs> ไม่รู้สิคะ เสียงกรีดร้องของท่านหญิง เสียงดังเจอทุกคนที่อยู่ตรงนั้นเป็นห่วงนี่คะ
<laughs> คนเราไม่ว่าใครก็ผิดพลาดกันได้ทั้งนั้น ชุดกระโปรงนั่นน่ะจะซื้อใหม่เท่าไหร่ก็ได้นี่คะ ว่าไหมคะทุกคน
อ่า อืมใช่ค่ะ
ที่ท่านหญิงพูดถูกแล้วล่ะค่ะ
<laughs> เห็นด้วยแบบฝืนๆจริง ๆ เลยนะ ท่านหญิงที่พูดนั่นจริงหรอคะ ท่านจะสามารถซื้อชุดกระโปรงใหม่ได้มากแค่ไหนก็ได้จริงๆหรอคะ <laughs> ในความคิดของดิฉันก็คงไม่ง่ายนักหรอกค่ะ เพราะดิฉันเตือนดีไซเนอร์เอาไว้หมดแล้วล่ะค่ะ
เตือน
ว่ามีท่านหญิงที่ตั้งใจราดไวน์ใส่เสื้อผ้าตัวเอง เพื่อเรียกร้องความสนใจนะคะ ถ้าไม่อยากเห็นผลงานเลอค่าของตัวเองที่ต้องตกเป็นเหยื่อ ก็อย่าไปขายชุดกระโปรงนั้นให้ ไหน ดูสิ ชุดกระโปรงที่ท่านใส่ตอนนี้ ไม่ใช่ชุดที่ดีไซเนอร์ในเมืองหลวงตัดขึ้นมาสินะคะ ต้องขนมาจากที่ไกลก็คงจะลำบากแย่เลยนะคะ ทำไงดีล่ะคะ ต่อไปท่านก็น่าจะลำบากยิ่งขึ้นไปอีก เพราะดิฉันคิดว่าจะเตือนพวกดีไซเนอร์เพิ่มขึ้นอีกสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวก่อนสิคะท่านหญิง ท่านพูดแรงเกินไปหน่อยตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะคะ อุ๊ยแล้วท่านทั้งสองมาจากตระกูล อ๋อ เออ <laughs> ก็ต้องไม่กล้าตอบอยู่แล้วแล้วนะ <laughs> ถ้าบอกชื่อตระกูลของตัวเอง ฉันก็จะต้องจำได้แน่ ดูเหมือนว่าจะกังวลใจว่าสมาชิกของตระกูลดยุคเชดเดอร์จะไม่ยอมอยู่เฉยนะสินะ แต่ก็คงจะเป็นจริงนั่นแหละ เพราะถ้าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับฉันแล้วก็ คนในบ้านก็ต้องค่อนข้างตื่นตัวอยู่สักหน่อย ถ้าเรื่องไปถึงหูท่านพ่อ การตรวจสอบบัญชีอย่างเข้มงวด ก็คงจะเป็นแค่น้ำจิ้ม ไอริน ดูเหมือนฝ่ายตรงข้ามจะไม่คิดที่จะแนะนำตัวนะครับ น่าเสียดายนะครับ ทั้งที่โอกาสดีที่จะได้จำชื่อตระกูลแล้วแท้ๆถ้านั้นก็ ยินดีที่ได้สนทนาด้วยนะคะ <laughs> แชมเปญสักแก้วไหมคะ กระผม ก่อนหน้านี้ข้าก็เคยเห็นไอรินดื่มอยู่นะ <laughs> ไอรินส่งแก้วนั้นมาให้ผม แล้วคุณก็ดื่มน้ำมะนาวดีกว่านะคะ ฮะ ทำไมถึงพูดเช่นนั้นคะ ก็ท่านหญิงดื่มแชมเปญแค่แก้วเดียว ก็เมาแล้วไม่ใช่หรอครับ ถ้าท่านหญิงเมาอะ
คุณนี่เล่ห์เหลี่ยมกว่าที่คิดนะ
ถ้าดิฉันเมา อย่างน้อยคุณคิดจะแอบจับมือดิฉันหรือไงคะ เฮ้อไอรินพูดเรื่องอะไรกันครับนี่อ๋อ ไม่ใช่แบบนั้นหรอกหรอ ฉันน่ะทุ่มเททุกอย่างเพื่อที่จะร่วมเตียงกับเดริก จนเคยชินกับการคิดไปในทางนั้นไปซะแล้ว <laughs> ล้อเล่นค่ะ ต่อให้จะพูดเล่นก็อย่าล้อเล่นแบบนั้นสิครับ กระผมนะตกใจหมดเลย ถ้าดื่มแต่เหล้าอย่างเดียวเดี๋ยวก็จะเมาเอา กระผมจะไปเอาผลไม้มาให้นะครับ รอสักครู่นะครับ แล้วก็โปรดจำไว้ด้วยว่าที่กระผมต้องพูดอ้อมค้อม ก็เป็นเพราะอาการเมาที่ท่านหญิงเคยทำใส่กระผมนะครับ ฮะอาการเมา มีคู่สนทนาที่เหมาะสมมาพอดีเลยนะครับ
ท่านพี่ <laughs> ท่านพี่มาอยู่ตรงนี้เองสินะคะ อือหือ อ๋อ ขออภัยค่ะ ท่านหญิงก็อยู่ที่นี่ด้วย
<laughs> ถ้างั้นเดี๋ยวผมกลับมานะครับ คุยกันไปก่อนนะ <laughs> เชิญค่ะ
อ๋อ อืม
ลิเลียเองก็คงจะรู้ว่าฉันทำตัวข่มลิเลียอยู่เสมอสินะ เธอคงจะสับสนขนาดไหนก็ไม่รู้ที่ถูกข่มขู่โดยที่ไม่รู้เหตุผลแบบนั้น แน่นอนว่าเหตุผลที่ฉันข่มเธอนั้น ก็เป็นเพราะเธอก็คือนางเอกที่คู่กับเดริกในเรื่ององค์ชายรัชทายาทต้องคำสาป แต่นั่นก็เป็นเหตุผลที่ฟังขึ้นในมุมมองของตัวเอง ที่ฉันหลุดเข้ามาในหนังสือก็เท่านั้น แต่ลิเลียที่ถูกเย็นชาใส่โดยที่ไม่รู้อะไรสักนิด ก็คงจะเสียใจอย่างแน่นอน แต่ว่าถ้าเป็นตอนนี้ที่ฉันแก้คำสาปให้กับเดริกได้แล้ว ก็คงไม่จำเป็นที่จะต้องไว้ท่าใส่ลิเลียอีก <laughs> ดีจังเลยนะคะ ที่บุตรสาวของท่านเอิร์ธซินเวนมีพี่ชายที่ใจดีแบบนี้นะ
โอ๊ยเจ็บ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 
ท่านหญิงทำไมจู่ๆถึงหยิก
ขออภัยค่ะ ท่านหญิงชวนดิฉันคุย ก็เลยนึกว่าฝันไปหรือเปล่า แต่ไม่ได้ฝันไปสินะคะ
<laughs> น่าเอ็นดูจัง ได้ยินมาว่ามีบุตรสาวที่หลงรักปีแอร์อยู่ข้างเดียวเยอะแยะเลยนะสินะคะ
ไม่รู้สินะคะ คนอื่นอาจจะมองว่าเป็นพี่ชายที่อบอุ่นก็จริง แต่ที่จริงแล้วซื่อบื้อจะตายค่ะ
ปีแอร์นะหรอ <laughs> ดูไม่เหมือนอย่างนั้นเท่าไหร่เลย ไอริน
<laughs> ไม่นึกเลยนะคะ ว่าจะได้มาคุยเรื่องท่านพี่กับท่านหญิงแบบนี้ เหมือนฝันเลยละค่ะ
ดิฉันมัวแต่ใส่ใจองค์รัชทายาทอยู่ตลอด จนไม่นึกว่าการสนทนากับเลดี้จะสนุกถึงเพียงนี้เลยนะคะ ต่อไปนี้เรามาคุยกันอีกบ่อยๆนะคะ
ค่ะ ก็คือว่า เรื่องระหว่างองค์รัชทายาทไม่รู้ว่าควรจะพูดยังไงเลย ขอโทษนะคะ
หรือว่าลิเลียจะคิดว่าฉันคลั่งไคล้เดริกอยู่ข้างเดียวนะ แล้วทนความเย็นชาของเขาไม่ไหว ฉันต้องตัดใจหรือเปล่านะ <laughs> ไม่ต้องห่วงนะคะ ดิฉันทุ่มเทในการรักข้างเดียวอย่างเต็มที่ไปแล้ว ก็เลยรู้สึกไม่ติดค้างอะไรเลย ไม่เลยแม้สักนิดค่ะ
ท่านหญิง เฮ้ย ทางนี้ค่ะ ดิฉันนึกว่าท่านหญิงจะได้เป็นพระชายาแน่ๆแล้วซะอีกค่ะ
พูดเรื่องอะไรอยู่เนี่ยทำไมถึงคิดแบบนั้นล่ะคะ ฝ่าบาทเย็นชากับดิฉันมาโดยตลอด ทุกคนที่อยู่ที่นี่ก็น่าจะรู้ความจริงข้อนั้นนะคะ
ดิฉันไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้ท่านหญิงอารมณ์เสียนะคะ แต่ว่า นั่นนะคะฝ่าบาทเฟเดริก ตอนนี้ก็ยังจ้องท่านหญิงอย่างไม่ละสายตาแบบนั้นอยู่เลยนะคะ
อะไรเนี่ยทำไมถึงมองฉันแบบนั้นล่ะ แต่ว่าปกติจะใส่แต่ชุดเรียบๆเน้นในการใช้งานนี่นะทำไมวันนี้ถึงแต่งตัวเต็มยศเลยล่ะ อยากจะดูดีในสายตาใครเป็นพิเศษหรือเปล่านะ เอาแต่มองมาทางนี้จริงๆด้วยฮะ
<laughs> ท่านหญิงก็เห็นใช่ไหมล่ะคะฝ่าบาทน่ะทรงสนพระทัยท่านหญิงแน่ๆค่ะ พระองค์ทรงทอดพระเนตรมาทางนี้ตลอดเลยนะเพคะ
ก็ดูเหมือนอย่างนั้นนะคะ แต่มีเพียงฝ่าบาทเท่านั้นที่ทรงทราบว่าพระองค์มองดิฉันหรือว่ามองท่านหญิงกันแน่
เอ๊ะ
ฉันเคยเห็นมาก่อนว่าเดริกคิดกับลิเลียนเป็นพิเศษกว่าเลดี้คนอื่น ก่อนหน้านี้ฉันบังเอิญไปเห็นตอนที่เดริกยื่นกล่องเล็กๆให้ลิเลียน เดริกเปิดกล่องนั้นให้ลิเลียนดูอยู่ข้างใน แต่น่าตกใจว่าลิเลียนไม่รับสิ่งของที่เดริกยื่นให้ การปฏิเสธสิ่งที่เป็นถึงองค์รัชทายาทที่ยื่นให้มันเป็นเรื่องยากมาก หรือว่าเดริกกับลิเลียนจะค่อนข้างสนิทกันนะ ฝ่าบาททรงประทับอยู่นี่นี่เอง แล้วเดริกก็ได้มอบเพชรนั้นให้กับฉัน ซึ่งแกล้งทำเป็นบังเอิญโผล่มา อ๋อ เอาไปสิ เขาให้เพชรที่ถูกปฏิเสธจากคนอื่นแก่ฉัน ราวกับให้ทาน แต่ฉันต้องการยั่วเขาในตอนนั้น ก็ต้องรับเพชรนั้นไว้ด้วยสีหน้าดีอกดีใจราวกับไม่รู้เรื่องอะไรเลย <laughs> ขอบพระทัยเพคะฝ่าบาท เพชรที่อยู่ในนั้นมีขนาดเท่านิ้วมือ ระยิบระยับราวกับหยดน้ำผึ้งเม็ดใหญ่ที่ตกลงมาจากฟากฟ้า แล้วก็แข็งตัว ดูเหมือนลิเลียนจะยิ้มอย่างอิ่มอกอิ่มใจเมื่อเห็นท่าทางดีใจของฉัน แต่ฉันเองก็ไม่รู้ว่าทำไมเธอถึงยิ้ม หลังจากนั้นฉันจึงนำเพชรที่แค่มองก็ทำให้ฉันอารมณ์เสียไปให้กับอีฟ ว้าว ดิฉันเอาไปได้จริงๆหรอคะเนี่ย ยังไงก็แล้วแต่ ถ้าเดริกมองฉันไม่ได้มองลิเลียนแล้วล่ะ ก็คงเป็นเพียงความรู้สึกที่เสียดายที่ปล่อยไพ่ดีๆให้หลุดมือไปก็เท่านั้นเองแหละ เพราะคนที่ไม่สนใจอย่างอื่นนอกจากงานอย่างเขาจำเป็นต้องมีคู่ครองที่จอมวางแผนแล้วก็ร้ายลึกแบบฉันนะสิ <laughs> ไอริน <laughs> ท่านพี่มาแล้วสินะคะ ขอโทษนะครับ ผมมัวแต่เลือกอันที่น่ารักจนช้าไปหน่อยนะ โอ๊ย ขอบคุณนะคะ
ถ้างั้นดิฉันก็ขอรบกวนแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ท่านพี่ทำหน้าที่คู่งานเลี้ยงของท่านไอรินได้อย่างราบรื่นด้วยค่ะ
ดีใจที่ได้คุยด้วยนะคะ บุตรสาวของเอิร์ธซินแวน นี่ไอริน ผมลองเอาของหวานที่คุณน่าจะชอบมานะ ผมจำถูกใช่ไหมครับ ทั้งหมดเป็นของที่ฉันชอบทั้งนั้นเลยนี่ <laughs> ขอบคุณนะคะพี่แอร์ไปขอคำแนะนำจากพวกท่านพี่มาหรือเปล่าคะเนี่ย ตอนที่ผมได้รับคำเชิญให้ไปรับประทานอาหารที่คฤหาสน์ท่านดยุค ผมจำสิ่งที่คุณกินได้อย่างอร่อยอร่อยได้นะครับ ดิฉันไม่นึกเลยค่ะว่า คุณจะจำได้ว่าดิฉันชอบอะไรบ้าง ก็จริงๆ ก็ไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นก็ได้นะคะ ผมไม่ใช่คนที่จะฝืนทำอะไรในสิ่งที่ไม่อยากทำหรอกนะครับ <laughs> ปีแอร์ให้เกียรติฉันที่มาด้วยในฐานะคู่งานเลี้ยงอย่างเสมอต้นเสมอปลาย ความละเอียดอ่อนแล้วก็อ่อนโยนแบบนี้ เป็นสิ่งที่ฉันไม่เคยได้รับตอนที่อยู่กับเดริกเลยสักครั้ง ดิฉันพอจะรู้อยู่แล้วล่ะค่ะ ว่าทำไมพวกเลดี้ถึงส่งจดหมายรักไปให้ภาคีลำดับที่7เอ๊ะความรู้สึกออกมาทางสีหน้าหมดเลย ใช่สิ ก็คนทั่วไปก็เป็นแบบนี้ล่ะ การไม่แสดงออกทางสีหน้าแบบเดริกไม่ใช่เรื่องที่ปกติเลย คนที่ต้องทุ่มเทความสนใจไปที่เดริกทั้งหมดอยู่หลายปีแบบฉัน คงต้องปรับตัวให้ชินกับปฏิกิริยาของคนทั่วไปบ้างแล้ว ฉันคิดดีแล้วที่เลือกปีแอร์มาเป็นคู่งานเลี้ยงในวันนี้ เพราะคุณแท้ๆเลยค่ะ ฉันเลยสนุกกับงานปาร์ตี้มากค่ะปีแอร์ โชคดีที่ถูกปากคุณนะครับ <laughs> ฉันไม่ได้พูดถึงอาหารนะคะ ไอริน ที่พูดเมื่อกี้ ผมขอคิดว่าคุณจะให้โอกาสครั้งต่อไปกับผมได้ใช่ไหมครับ เอานี้ค่ะ ไอริน ผมอยากฟังคำตอบนะครับดิฉันเสียใจนะคะ ถ้าปฏิเสธอาหารนะ สนุกกันใหญ่เลยนะ ฮะ ฮะ ทำอะไรอยู่นะไอริน สนุกกันใหญ่เลยนะไม่พอใจอะไรอีกล่ะ หรือขัดหูขัดตาที่ฉันป้อนอาหารให้ปีแอร์หรือไง แต่ต่อให้ขัดหูขัดตาเดริกแล้วยังไง ตอนนี้ฉันไม่ได้สนใจว่าเดริกจะคิดยังไงแล้ว เอาลองกินสตรอเบอรี่ด้วยสิคะปีแอร์ <laughs> เป็นไงคะ อร่อยใช่ไหม ครับ หวานจังเลยนะครับ ไอริน นี่เจ้าจะแกล้งทำเป็นไม่เข้าใจที่ข้าพูดไปเรื่อยงั้นหรือ ขอประทานอภัย แต่หม่อมฉันไม่ได้ยินพระบัญชาอะไรจากฝ่าบาทนี่คะ เมื่อก่อนถึงข้าไม่พูด ข้าก็จำได้ว่าเจ้าเข้าใจได้ด้วยตัวเองได้นี่ หม่อมฉันไม่ได้มีพรสวรรค์ในการเข้าใจความคิดของใครได้หรอกนะเพคะ อีกแล้วนะ เลิกพูดจาล้อเล่นไร้สาระแล้วก็ตามข้ามา ฝ่าบาท บุตรสาวของดยุคเชสเตอร์ เป็นคู่ในงานเลี้ยงของกระหม่อมในคืนนี้พะยะค่ะ ปีแอร์ แล้วไง คิดว่าข้าจะจับเลดี้กินหรือยังไง คงจะต้องทำให้ช้ำใจมากกว่าพะยะค่ะฝ่าบาท หน้าที่ของกระหม่อมในคืนนี้ก็คือไม่ปล่อยให้คู่ของกระหม่อมต้องช้ำใจพะยะค่ะ เพราะฉะนั้นกระหม่อมไม่สามารถปล่อยไอรินไปได้พะยะค่ะ สองคนนี้ทำอะไรอยู่กันนะ ถ้าขืนทะเลาะกันขึ้นมา เดี๋ยวก็กลายเป็นขี้ปากขุนนางไปหรอก <laughs> ฝ่าบาทช้าก่อนเพคะ ขอประทานอภัย แต่หม่อมฉันตั้งใจว่าจะเต้นรำกับท่านซินเวน ถ้าฝ่าบาทไม่ทรงว่าอะไร หม่อมฉันก็จะเข้าไปเข้าเฝ้าหลังจากนี้เองเพคะ เต้นรำ ไอริน เจ้าเคยไปเต้นรำกับชายที่ไม่ใช่คนในครอบครัวในงานเลี้ยงตั้งแต่เมื่อไหร่กัน หม่อมฉันก็อยากจะเต้นรำกับบุรุษอื่นที่ไม่ใช่คนในครอบครัวเสมอมา แต่ก็ทำไม่ได้นะสิเพคะ เพราะคนที่หม่อมฉันรักข้างเดียวนั้นไม่ยอมเต้นรำด้วยนะเพคะ เจ้าอยากเต้นรำอย่างนั้นเหรอ เพคะ ตอนนี้หม่อมฉันได้เต้นรำกับปีแอร์ได้ ก็ไม่เป็นไรแล้วเพคะ ถ้างั้นขอตัวก่อนนะเพคะ <laughs> ดิฉันชอบเพลงนี้ค่ะ <laughs> ที่จริงผมก็ชอบเหมือนกันครับ ตายจริง พวกเราเข้ากันได้ดีเลยนะคะเนี่ย ไอริน เต้นรำ เต้นรำกับข้าก่อน เอ๊ะ ฉันไม่ได้ฟังผิดไปใช่ไหมเนี่ย เดริกที่เคยปฏิเสธฉัน ฉันเคยตื้อให้ไปเต้นรำ ราวกับผู้หญิงที่คลั่งไคล้ในการเต้นรำ ฝ่าบาททรงเต้นรำกับหม่อมฉัน ไม่ล่ะ เดริกที่ปฏิเสธจนเสียงแข็ง จนทำให้ผู้คนที่เต้นรำต้องหันมาแอบมอง ถ้าได้เต้นรำจะช่วยเปลี่ยนอารมณ์นะเพคะ แต่ว่า อย่าให้ข้าต้องพูดซ้ำนะ ตอนนี้กำลังขอฉันเต้นรำอยู่งั้นหรอ ทำไมจู่ๆถึง อะ หรือว่าเดริกไม่พอใจปีแอร์มาก ไม่ก็มีเรื่องที่อยากจะคุยกับฉันอย่างนั้นหรอ อาจจะรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องที่สลับร่างกันมาแล้วก็ได้นะ ถ้าอย่างนั้นก็ยิ่งเต้นรำกับเดริกไม่ได้เข้าไปใหญ่เลย ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะคุยในบทสนทนาที่ฉันเสียเปรียบแน่ๆ ขอประทานอภัยเพคะฝ่าบาท หม่อมฉันสัญญากับท่านซินเวนไว้แล้ว ว่าจะเปิดฟลอร์เต้นรำด้วยกันนะเพคะ จะบอกว่าไม่แม้แต่อยากจะคุยด้วยอย่างนั้นเหรอ ทรงพิจารณาถึงมุมมองของกระหม่อมบ้างเถอะเพคะ เดริกก็คงจะรู้อยู่แล้วหรอว่า ฉันน่ะจะต้องถูกเยาะเย้ยแน่ๆ ถ้าหากตัดใจจากเดริกแล้วก็กลับมาหาปีแอร์แล้วก็ทิ้งปีแอร์ไปหาเดริก ยอมถอยไปแต่โดยดีฮะ อย่างน้อยก็ยังให้เกียรติกันอยู่บ้างสินะ ขอบพระทัยเพคะฝ่าบาท ปีแอร์ไปกันค่ะ ครับ เดริกอุตส่าห์คิดถึงหน้าตาของฉันด้วยเหรอเนี่ย อาจจะต้องมองใหม่สักนิดนึงแล้วก็ได้ ในเมื่อมันเป็นครั้งแรก ผมก็จะค่อยๆก็แล้วกันนะครับ อุ๊ย หน้าตาดูใสซื่อแต่รู้จักล้อเล่นแบบนั้นด้วยเหรอคะ <laughs> จริงสิ คนที่คิดเรื่องแบบนั้นก็คงมีแต่ฉันสินะ เห็นว่าท่านผู้หญิงที่ตลกร้าย ชอบล้อเล่นแบบนี้ก็เลยลองพูดตามนะคะ <laughs> ดนตรีก็เริ่มแล้ว เต้นรำกันเลยดีกว่าไหมคะ ครับ ชำนาญนะเนี่ย สมแล้วที่เป็นหัวหน้าภาคีที่มีความนิยมสูงเสียดฟ้า
ฮะ เลดี้เชดเดอร์ทิ้งฝ่าบาทไปเปิดฟลอร์เต้นรำกับท่านปีแอร์เหรอ
หรือว่าจะเริ่มหันมาเปิดใจให้กับคนอื่นบ้างแล้ว
คุณไอรินได้โปรดเต้นรำกับผมเป็นคู่ที่สองด้วยเถอะครับ
ว้าว เลดี้เชดเดอร์กับบุตรเอิร์ธซินเวนแห่งจักรพรรดิเหมาะสมกันดีนะคะเนี่ย ดีแล้วที่ตัดสินใจเปิดฟลอร์กับปีแอร์ทำให้ผู้คนเข้าใจว่าฉันน่าจะเลิกสนใจเดริกกับตำแหน่งพระชายาไปแล้วล่ะ ฮะ ตรงนั้นน่ะมีเรื่องอะไรนะ แกรนด์ดยุคคาร์ดิออนและแกรนด์ดัชเชสเสด็จ คาร์ดิออน ตัวการที่เสกคำสาปใส่เดริกมาแล้วสินะ โปรดติดตามตอนต่อไป ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องว่างยังวุ่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ